โครงการปรับโครงสร้างการผลิต การรวบรวม และการแปรรูปของสถาบันเกษตรกร รองรับผลผลิตทางการเกษตร มีวัตถุประสงค์เพื่อยกระดับศักยภาพสถาบันเกษตรกร ให้เป็นศูนย์กลางในการบริหารจัดการผลผลิตทางการเกษตร ตลอดห่วงโซ่การผลิตสินค้าเกษตร สนับสนุนและส่งเสริมให้สถาบันเกษตรกร เป็นกลไกหลักในระดับชุมชน ในการอำนวยความสะดวกให้แก่สมาชิกและเกษตรกรทั่วไป ในการเพาะปลูก การรวบรวม จัดเก็บ และแปรรูปผลผลิตการเกษตร ผลักดันให้สหกรณ์และกลุ่มเกษตรกร ที่ขอรับการสนับสนุนให้ความช่วยเหลือเกษตรกรสมาชิก และเกษตรกรทั่วไป ที่ได้รับผลกระทบจากการระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ในระดับพื้นที่ ให้มีรายได้จากการประกอบอาชีพเกษตรอย่างต่อเนื่อง และเพิ่มช่องทางจำหน่ายผลผลิตทางการเกษตร ในภาวะความผันผวนของตลาดสินค้าเกษตร
สำนักงานสหกรณ์จังหวัดสกลนคร มีภารกิจบทบาทหน้าที่ในการส่งเสริมสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกรให้เป็นสถาบันที่มีความเข้มแข็งเพื่อแก้ปัญหา และเพื่อให้เกษตรกรทั้งหลายได้รวมตัวกันในรูปสถาบัน ในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำนักงานสหกรณ์จังหวัดสกลนครได้ดำเนินโครงการตามที่กรมส่งเสริมสหกรณ์ได้มีโครงการไว้ก็คือโครงการปรับโครงสร้างการผลิต การรวบรวมและการแปรรูปของสถาบันเกษตรกร ในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กรมเสริมสหกรณ์ได้จัดสรรงบประมาณ ในรูปการอุดหนุนด้านวัสดุอุปกรณ์ โดยสหกรณ์การเกษตรในจังหวัดสกลนคร มีสหกรณ์การเกษตรวานรนิวาสจำกัด และสหกรณ์การเกษตรคำตะกร้าจำกัดได้เข้าร่วมโครงการ โดยสหกรณ์ทั้งสองแห่งนี้ได้การรับได้รับการสนับสนุนเป็นวัสดุอุปกรณ์ก็คือได้รับรถแทรกเตอร์ ได้รับรถไถนาเดินตาม และได้รับเครื่องตัดหญ้า โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้สหกรณ์นั้นได้นำไปใช้กับสมาชิก เพื่อให้สมาชิกได้ลดต้นทุนหรือเพิ่มประสิทธิภาพในการผลิต เพื่อให้สมาชิกนั้นได้ใช้อุปกรณ์ทั้งในรูปแบบการรวมตัวกัน และใช้อุปกรณ์ร่วมกัน โดยสหกรณ์ทั้งสองแห่งนี้ได้มีศูนย์เรียนรู้เพื่อใช้อุปกรณ์ดังกล่าวให้เกิดประโยชน์ อย่างไรก็ตาม สำนักงานสหกรณ์จังหวัดสกลนคร มีบทบาทในการส่งเสริมสหกรณ์การเกษตรในระดับอำเภอ เพื่อเพิ่มศักยภาพให้เป็นองค์กรระดับอำเภอ ให้เป็นสถาบันของเกษตรกร โดยเฉพาะสหกรณ์ในภาคการเกษตร เพื่อให้เกษตรกรเมื่อมีปัญหา ไม่ว่าจะเป็นในด้านการผลิต หรือว่าในด้านการขาย ให้สหกรณ์เกษตรได้ทำหน้าที่ในการเป็นองค์กรหลักอย่างแท้จริงครับ
ครับสวัสดีครับครับผมนายสุริยาบุญเข้าครับอดีตประธานกรรมการของสหกรณ์การเกษตรคำตะกร้าจำกัดครับ ประมาณสนับสนุนจากกรมส่งเสริมสหกรณ์ ว่าทางสหกรณ์จังหวัดก็ได้ อุดหนุนในเรื่องนี้นะก็ ดำเนินการ จนทาง สหกรณ์การเกษตรคำตะกร้านี่ได้ รับนะรถไถขนาดใหญ่ซึ่งได้รับการอุดหนุนจากกรมส่งเสริมสหกรณ์โดยการ ดำเนินการของสหกรณ์จังหวัดสกลนคร เนาะ ซึ่งปัจจุบันนี้ทางรถไถที่ได้รับมาจากทางกรมส่งเสริมสหกรณ์ก็ได้ดำเนินการตามที่เราได้ของบประมาณส่งเสริมตรงนั้น
ตั้งแต่ที่ได้รับมานะคะ ทางสหกรณ์ก็ได้กำหนดระเบียบนะคะกำหนดนโยบายในเรื่องของการควบคุมภายในการใช้รถนะคะ ว่าเวลาออกไปเราก็ต้องจด เลขนะคะ เลขทะเบียนเลขไมล์นะคะ ว่าอยู่ที่เท่าไหร่กลับมาเท่าไหร่นะคะ ซึ่งสมาชิกนะคะได้รับความพึงพอใจในตรงนี้นะคะสำหรับรถแทรกเตอร์ที่นำมา ใช้ให้กับสมาชิกนะคะ ได้ได้รับประโยชน์ ลดต้นทุนการผลิตโดยตรงนะคะ ทางสหกรณ์เรานะคะ ก็จะเน้นที่การไถกลบฟางนะคะ ให้กับสมาชิกนะคะ ในช่วงฤดูที่ ทำนาเสร็จนะคะ ไม่ให้มีการเผานะคะ ในพื้นที่ของเรานะคะ อันเป็นเป็นวัตถุประสงค์หลักนะคะ อีกตัวหนึ่งก็ในเรื่องของการที่สหกรณ์เรามีพื้นที่ในการทำ แปลงสาธิตนะคะ อยู่ ประมาณเกือบสิบไร่นะคะ
สวัสดีครับ ผมนายประทีปศรีสวัสดิ์สมาชิกสหกรณ์การเกษตรคำตะกร้าจำกัดนะครับ ผมก็ดีใจนะครับทาง สหกรณ์เฮา มีงบประมาณ ทางสหกรณ์ทางจังหวัดเพิ่นให้มานะครับ เป็นรถแทรกเตอร์ มาใช้กับสมาชิกสมาชิกดีใจหลายนะครับ
ครับสวัสดีครับ ผมสมบัติแก้วอัครหาสประธาน กรรมการสหกรณ์การเกษตรวานรนิวาสจำกัด นะครับ วันนี้ก็ รู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับ ที่ได้มีโอกาส ได้ มาพูดคุย กับ ทางทีมงาน แล้ววันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทางกรมส่งเสริมนะครับ ทางกรมส่งเสริมที่ ได้มอบเครื่องจักรกลการทำงานประมาณมูลค่าประมาณเกือบสองล้านกว่าบาทเอ่อสองล้านกว่าบาทนะครับ เป็นความภาคภูมิใจที่สหกรณ์การเกษตรวานรนิวาสนั้น เรามีพื้นที่ ที่เหลือใช้ จากประโยชน์ทั่วไป ได้มาพัฒนาเป็นพื้นที่การเกษตรตรงนี้ เรามีการปลูกต้นไม้นานาพันธุ์จาก ถิ่นที่เคยแห้งแล้ง เรื่องแหล่งน้ำที่ไม่สมบูรณ์ แล้วก็ได้รับการอนุเคราะห์จาก กรมส่งเสริม ไม่ว่าจะเป็นเครื่องจักรกลทางการเกษตร เครื่องตัดหญ้า รถไถนาเดินตาม รถแทรกเตอร์ อันนี้ ก็ต้องขอขอบคุณนะครับ ทางท่าน สหกรณ์จังหวัดท่านดุสิตทองทา นะครับ ที่ สนับสนุนเห็นความสำคัญโครงการนี้ แล้วท่านก็ให้การสนับสนุนอย่างเป็นรูปธรรม มาโดยตลอด นะต้องขอขอบคุณท่านมากๆ ที่ท่านให้การอนุเคราะห์ให้การส่งเสริมสนับสนุนเรื่องนี้ นะครับ เรื่องนี้จะสำเร็จไปได้ก็ เป็นเพราะท่านดุสิตทองทาที่ท่านได้ติดตามเรื่องนี้มาโดยตลอดครับ